ครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ สิจกตังออกมาเฮ็ดพวงมาลัยนะครับ ได้ยินเสียงบ่บุคือไปไกลแท้ นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 ครบนะครับ อันนี้เป็นเงินจำนวน 500 บาทนะครับ ไปแลกมาแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังสิเฮ็ดพวงมาลัยนะครับ
แข็งแรงค่ะแข็งแรงฮึด
จากแม่ฮักหนองบัวลำภูนะครับ ฮู้บ่ฉันลืมซื้อหยังมา กระดาษ A4
ก็เราหน้าหัวฟังหัวไปทางพูดไหม
แม่น เดี๋ยววางแบบแผนพวงมาลัยก่อนเฮ็ดจั่งใดดี จั่งซี้ จักแบงก์อะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มันต้องมีการวางแผนก่อนเดะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่ได้เดะ เสียเดะ
หลักการใหญ่
<laughs> แม่อย่าบุลลีแม่
แม่เอาอีกแม่ อีก บี้ลูก แม่บี้ลูก แม่กูให้
เดี๋ยวนะ
บี้ลูกเด้อ
อยากได้เป็นกลมๆ แต่ว่าย้านแบงก์บ่พอแหม หัวแต่เคยเฮ็ดครั้งแรก
เอาเหรียญบ่ล่ะ
ฮะ
เอาเหรียญ
บ้าสิ ไม่ได้ซื้อสก๊อตเทปมา
มันได้อยู่มัน
เอาเหรียญนะ
ได้อยู่ใช่ไหม
เอาไงจำได้ก็ได้ตัวเอาเหรียญนะ
เดี๋ยว ประเด็นนี่คือเบิ่งเขาเฮ็ด แล้วก็จำรูปแบบเขามาเดะ บ่ได้ อั่น ไปนั่งพาเฮ็ดนำเขาเดะ เดี๋ยวสิจักแบงก์มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มันสิบ่เบิดวงนี่ติ เดี๋ยว ขยายก่อน
เย็บทีละสองใบแล้วค่อยมาวงกลม
เดี๋ยว บ่วางแผนอยู่เดะนี่ สิเอาจั่งใด สิเอาวงใหญ่ส่ำใดซั้นดอกเดะประเด็น อยากมีคนเฮ็ดให้จั่งซี้บ้างเนาะ เฮ้ย พวงประมาณนี้กำลังดีเลย คิดว่า เนี่ย เออ เฮ็ดเป็นพัดประมาณนี้
เอาใส่อีกใบหนึ่ง
ใส่อีกใบติ
เออ บ่นี่ใส่ฝั่งนี่ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สินะ ให้มันเรียงกันเป็นตับๆจั่งซี้ กัน บ่ได้เคยเฮ็ดครั้งแรกเนาะ จัดระเบียบก่อน
ใส่อีกใบหนึ่ง
โอ้ย มันสิเบิด มันสิบ่มีต่อมาข้างล่างซะล่ะ พวงน้อยไปบ่ นั่งเฮ็ดเองเลยเดะนี่พี่น้อง โอ้ย แปลกแปลกว่ะ
ฮะ แม่แม็กมาแม็กเหรอ
มีแม็กมีอยู่ แต่ว่ากำลังวางแผนอยู่
เอ้ยถือทับกระเป๋า
เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเสียซั้นดอกเดะ ที่นี่สิได้เป็นการฝึกไปในตัวเดะ สิได้เฮ็ดอีกอยู่เดะคิดว่า บ่แม่นว่าแค่จัดไอ้มาลัยก็เบิดไปแล้ว8 นาทีมั้ง บ่ได้ไปไสต่อว่าติแค่จัดกลมกลมอย่างเดียว อยากได้ให้มันเป็นกลมกลมอะมันถึงสวยอะ ลายชนลาย เอา กลมไปวะ กลมแล้วเนาะ
อืม
เนาะ ส่ำนี้ก็เอาเนาะ มือใหม่หัดเฮ็ด <laughs> ไป เรียงให้มันเข้าที่เข้าทาง อืม
เย็บปลายมันก่อน
นะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน มันสิได้บ่เคลื่อน ถ้าเอาไปเคลื่อนแน่นอน เด้อ อ่า คลิปนี้ต้องให้คนเบิ่งหลายๆเดะ <laughs> จะได้รู้ว่าเบื้องหลังมัน ขนาดไหน อ่า ไปเอ้ย ถ้าได้ไปนี่เป็นไปได้อย่าแกะเด้อ
เป็นหยังของไผ
<laughs>
เฮ็ดให้ไปบ่
แม่นอันนี้ของนางปาย
จักบาท
500เป็นไปได้อย่าแกะเด้อ
บอกมัน
<laughs> แม่น บอกนางเป็นไปได้อย่าแกะ มันเป็นแบบว่าพวงมาลัยครั้งแรกที่ฉันทำ
ตูนไปก็ต้องภาคภูมิใจ
แม่นต้องภาคภูมิใจนำอ้าย
ขอบคุณนะเกรงใจจังเลย
อุ๊ย <laughs> ไม่เป็นไรเราเต็มใจ
ของใคร
ของนางป่ายนางสาวป่าย ที่จริงของเจ้าของมีอยู่แต่ว่าบ่ได้ขึ้นฟ้อนก็เลยบ่ได้เฮ็ด ถ้าได้ขึ้นฟ้อนก็สิเฮ็ด
ชมพู่ไง
ฮะ
ลำเพลินชมพู่ก็ให้
งงมากเลยสงสัยจะตีฉันแน่เลย ไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ลำเพลินส้มทุ่งอะนะ
ไม่เอานะ
ฉากแรกเธอก็พร้อม
ทำไมมันไม่อยู่เธอต้องหนีบสิ
เดี๋ยว
ทำจีบพี่เบนซ์เหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจั่งหนีบ เอาให้มันอยู่กั้นซื่อๆเดะนี่
โอ ไม่ต้องลงทุนขนาดนี้ก็ได้
เห็นพี่เขาเฮ็ดกันว่าเขาเฮ็ดกันจั่งซี้เดะ
มานี่สิเฮ็ดให้
บ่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 
เขาบ่ได้เย็บแบบนั้น
บ่
แล้วแต่มันจะท
แม่น มันแล้วแต่ฉัน บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันหลุดคือเก่า มึง
ก็กำลังจะหนีบไงครับลูกพี่ ก็ค่อยๆแกะออกมาอย่างงี้ไงครับลูกพี่ เอ้าลืมอันหนึ่งตัวนี้ คลิปนี้คิดว่าจักนาทีเอา ให้เดาเอา
20
<laughs> ตอนนี้จักนาที
10
10แล้วเหรอ
อืม
ไวมากเลยอะ ป๊าดแค่นั่งจัดแบงก์ก็10นาทีแล้วพี่น้อง เนี่ย ต้องมีความภาคภูมิใจเด้อป่ายเอ้ย โอ๊ย คิดว่าถ้าเกิดเฮ็ดพวงหน้าคือสิ ไปได้ไวกว่านี้อยู่
ทำยาวๆอ่ะ
อันนี้ซื้อริบบิ้นมาอยู่ ริบบิ้นนี่ก็ลงทุนให้เดะบ่ได้เอาจาก500ไปเลยเดะ อยู่ไสล่ะริบบิ้นนั่นอยู่ในถุงเหรอ ลงทุนซื้อริบบิ้นให้พร้อมคักปานใดสิเอาส่ำใด เพื่อความสวยงามเนาะ
น้ำค่ะ จะลูกกินน้ำน้ำล้วนๆ น้ำ อันนั้นน่ะสาบเสือไงพ่อ ปักตุ่ม
อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้ว นี่สำเร็จอยู่หาว่า บ่ได้รื้อถิ้ม เนี่ยอย่ามาบุลลีฉัน ฉันเฮ็ดได้อยู่
บี้ลูก ใช่ไหมบี้ลูก รู้จักไหมคำว่าบี้ลูก
เนี่ยถ้าเกิดกดจั่งซี้มันจั่งสิเอาออกง่าย อั่น คือจั่งคุ้นคุ้นนี่เห็นพี่เขาเฮ็ด ถ้าเกิดเอาหนีบแล้วมันสิแบงก์ขาด มัน สิบ่อันนี้ สายเดี๋ยวเป็นริบบิ้นแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นห้อยลงมา โอ๊ย อยากมีคนทำให้แบบนี้บ้างอะ เหลือจักแบงก์นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11เหลือ11ใบเฮ็ดจั่งใดดีวะ <coughs> ติดจั่งซี้ติไม่ได้ตรงนี้ต้องติดป้ายแม่ฮัก หนึ่ง สอง อุตส่าห์เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย <laughs> จักชั้นวะ
เป็นยัง
ห้า
โยนมาแม่ โยนมาแม่ เพื่อนใด ยุ่งยุ่งยากยากคนบอกไป ยังเกาะ เป็นตั้งถือพอหลอดแห้งเนาะ เออ
เอ
ไม่ต้องเจอเพื่อน
ปวดแขนบ่ตากล้องปวดแขนบ่ นิ้วบ่แม่นถือกล้องแล้วตินั่นน่ะ
บ่
ฮะ
บ่
มันคือแม่นติบ่แม่นสิได้ เออบ่แม่นสิได้ไปตัดคลิปอีกติตากล้อง มือใหม่เดะนั่นน่ะตากล้องมือใหม่
ตาต่างกล่องจะฟ้องมูมีติเพลินนะ
บ่มีบ่ได้ซื้อมา เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาอย่าเบิ่งแล้ว
ยังบ่ทันแล้ว คือสิได้เรียง เออ นี่เรียงมาเป็นตับจั่งซี้คืออยู่
อิหยังคือตับ
ตับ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 นี่แหม
หายไป ให้ไป มาแต่ง เป็นยังกันมาขึ้นมาบอก
เหงาเด้
เหงาเดี๋ยวบ่มีไผกวนเนาะ
หนีแน่ วันนี้เล่นเหมือนเดิมป่ะ3 ทุ่มใช่ไหม บ่นะ
ลำเรื่องก่อน สองฉาก
2 ทุ่มนี่ล่ะ ไว้เหรอวะ เล่นไก่อยู่แล้ว เอางานกรุงเทพไหมพี่ เออ
นี่ เป็นได จักนาทีแล้วนั่นน่ะ
16
16อีหลีคลิปนี้ครึ่งชั่วโมง
บ่แล้วดอก
มือใหม่หัดทำไงไม่เป็นไรหรอก
จะว่าไหม
บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เอาเอียงเงียบแม็กลงภาษา
มันจั่งแกะออกง่ายเดะ อะ ถ้าไผ อั่น จ้างบักฟลุ๊คเฮ็ดพวงมาลัยให้นี่ต้องติดต่อมา3มื้อล่วงหน้า เอ้ยล่วงหน้า3มื้อ
หนีเนี่ย เว้าดูเนาะ
เออ อืม ต้องปราณีตขนาดใด
หนีแน่
อา ถ้ามาเว้าถึงนี่ไลฟ์สดได้เลยเดะไม่มีนิ้วติดคลิปแน่นะ สิท่าเบิ่ง เนี่ย มาสิตั่ว อืม คลิปคือยาวแท้วะ สิบ่ได้ อั่น ไปรวบรัดตัดตอนอีกติ เพราะว่ายาวยาวแล้วมันลงบ่ค่อยได้ปานใด หือ เบิดติ เอาบ่เบิดนะ เอาเบิดอีหลีวะ อ่ะ นี่ไง อืม ฉัน แต่ว่า สายใส่คอนี่สิเอายาวปานใดวะบ่เคยเฮ็ดคือกันเดะ จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย <coughs> เอ้ยเบิดอีหลี เนี่ย อลังการงานสร้าง
หาหมองกลางเต้นให้
เรื่องเสมอกินเขาไว้ นี่พอจะเอาเส้นอะไรเนี่ย เอาเส้นมันนี่ไหม
อะไร นี่ทางออกเขาเด้อ ไอ้ทางออก กางเองเก็บเองนักเลงพอ
20 นาทีล่ะแม่นบ่คิดว่า
21
21นั่นเป๊ะอีหลี ก็สร้าง เคยถ่ายอยู่ได้25 นาทีพุ่นเดะเคยอยู่เดะ แต่ว่าโดนแล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยหมอชิตพู้น
โอ้ยจะใส่อยู่ ไม่อยากมีเถอะ
เนี่ย เสร็จแล้ว
เสือไปตลอดจ้าเสือไป
เลิศ แล้วเหลือติดสายนะครับพี่น้อง อันนี้อดีตซื้อมาให้เองเด้นี่ ด้วยความกลัวมันไม่งาม มันสิเสียชื่อผู้เฮ็ด กับอันกรรไกรอยู่ไสวะ ประมาณใดวะเทียบ มันต้องมีเพื่อใส่อันมงกุฎโป่ง
เอามาทั้งสองอันเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าโมเมนต์ต้องหนีแล้วโมเมนต์ต้องหนีนะ
มักดักว่าเลย
กับแก้มร้อยเอ็ดมันต้องเป็นนักกะลา
เจ้าแก่เลย เจ้าแก่ที่
โอ้ยบอกอีกแล้ว บอกอีกแล้ว น้องอาย ยกไปอีกครั้งเดียวเนี่ย ฮักจริงบ่ลืมลูก วิลืมบอกมันเอาขากล่องมานั่งว่า
อืม แนวใดน้อ
เอาอันนั้นน้ำบอลอด
บ่เพิ่มเลยเนี่ยเสมียบ่เพิ่มแล้ว
พระเอกไงเพิ่นสามสี่นั่งคนดูพระเอกไงเพิ่น
ได้หรอก3 เดือนแล้วเดียวแล้ว
หลายกับวันหลายอย่างนี้
เนี่ย แล้วแล้วพี่น้องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นเบิร์ดปะ เห็นเบิร์ดอยู่เนาะ นี่นะครับพี่น้องครั้งแรก ครั้งแรกนะครับที่เฮ็ด เหลือหมองนี่ติดซื้อนะครับ เดี๋ยวผมไปหากระดาษมาเขียนซื้อติดซื้ออีกที่หนึ่ง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลงไปเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้นะครับพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเลยนะครับ สายคล้องคอก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ใส่ติดโบให้พร้อมเขียนนะครับ แม่ฮักหนองบัวลำภูนะครับ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวรอไปห้อยตอนเต้ยลาครับพี่น้อง